สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวก็ฐานลายมือโหงวเฮ้งนะคะรวมไปจนถึงไพ่ออราเคิลต่างๆ และที่ต้องพูดเลยก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะ ศาสตร์วิชาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นศาสตร์วิชาที่บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของ ดาวที่โคจรเข้ามากระทบกับวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แล้วมีดาวอะไรเข้ามาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขที่เราเอาไว้เสี่ยงโชคนั่นเองนะคะ สนใจอยากเรียนเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ สูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรที่อาจารย์ก็ภาคภูมิใจอีกสูตรหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เป็นศาสตร์ที่อาจารย์จะสอนให้วิธีการหาดาวเด่นออกมานะคะ แล้วเอาดาวตัวนั้นมาเสี่ยงโชคได้เลยนะคะเยี่ยงนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า หาผลกำไรได้อย่างชัดเจน <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะนะคะ การเสี่ยงโชคอะค่ะก็คือลงทุนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็กำไรถึง 20,000 กว่าบาทเอาไหมล่ะ เอาก็มานี่นะคะ ก็เข้ามาทักทายกับอาจารย์ต่ายได้เลยเนาะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์ปฏิทินเนาะนะคะ ท่านใดอยากได้ก็ทักเข้ามานะคะ จากปกติราคา 2,999 ลดเหลือ 500 บาทค่ะ ท่านใดอยากได้เข้ามานะคะ เนาะทักที่อาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID ไลน์ค่ะนะจ๊ะโอเค เรามาดูผลงานของเก่ากันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะ งวดของเอาเลขเด็ดตาทิพย์เลยแล้วกันพอดีมันอยู่ข้างหน้า เลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวดนี้เนาะงวดของวันที่1กันยายนนะคะอาจารย์พูดเสมอนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันอาจารย์ขออนุญาตกลับลำก่อนนะคะเพื่อที่ นี่นะคะเพื่อที่เราจะได้เห็นได้ง่ายเนาะเราก็จะเห็นว่า3ตัวบนค่ะ <laughs> นะคะก็ หวยออกนะคะคือ3 5 6 2ตัวล่าง2ตัวบนค่ะ5 6อย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ นี่วันนี้มา3ตัวเลยนะนี่3 5 6หวยออก3 5 6 2ตัวบน5 6ป๊าดอะไรจะแม่นขนาดนั้นเนาะนะคะ อยากได้เด่นๆอย่างนี้ก็ทักกันเข้ามานะประมาณนี้นะคะขออนุญาตวางก่อนเนาะ นอกจากจะเป็นพ่วงเพชรแล้วนี่นะคะงวดวันที่1กันยายนพ่วงเพชรให้6 5 5 6นะคะ3ตัวบนค่ะ3 5 6 3 5 6ป๊อด นะคะธรรมดาที่ไหน3 5 6เนาะนะคะ เนาะโอเคค่ะนะขออนุญาตวางละ สำหรับท่านที่ได้ดาวเด่นมานะคะสำหรับท่านที่เข้ามาเรียนสูตรหนึ่งกับอาจารย์ต่ายเนาะนะคะเราก็จะหาดาวเด่นได้ทันทีเลยนะคะประมาณนั้นเนาะงวดนี้อยู่ที่6ค่ะ6อะไร6 5 3หวยออก3 5 6เนี่ยย้อนสอน <laughs> นะคะ นี่เห็นไหมคะเนาะอยากได้อย่างนี้อยากรู้ว่ามันอยู่ล็อกไหน จากประเด็นที่ผ่านมาเนี่ย จะมีหลายคนพูดว่าอาจารย์ดูล็อกไหนล่ะล็อกไหนล่ะเข้ามาเรียนค่ะนะคะอาจารย์ก็บอกเลยไม่ได้หรอไม่ได้ค่ะ อะไรนะ สายก๊อปเยอะ <laughs> นะคะสายก๊อปเยอะบอกไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่ากว่าจะได้ ความรู้ตรงนี้มาเสียเวลาไปต้องกี่ปีนะคะกว่าจะคิดกว่าจะค้นออกมานะคะอยากได้เข้ามาเรียนค่ะนะคะรับรองว่าเข้าทุกงวดยกเว้นเบิ้ลหามอย่างเดียวนะคะรับรองว่ารวยและทุกงวดด้วยนี่นะคะอ่ะเรามาดูเรื่องของทักษะพารวยเนาะงวดนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าทักษะพารวย อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเป็นหวยสัญจรเมื่อไหร่ไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่ากลับมาแล้วก็ออกอะไรคะ5 6 6 5นะคะงวดนี้เข้าแต่ออมสินอย่างเดียวค่ะ1 4นอกนั้นไม่เข้าเลยโนต้องขออภัย <laughs> นะคะก็หลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะนะคะแต่บอกได้เลยว่าหลุดน้อยมากสำหรับช่องของเรานะคะ สำหรับเลขดับร่างงวดนี้ก็ต้อง เนาะถ้าเป็นหวยสัญจรทีไรจันก็ เก็กซิมซี่ <laughs> เก็กซิมซี่นะ เก็กซิมก็ปวดหัว <laughs> หวยสัญจรทีไรเจ๊งโบ้ทุกทีเลย31ค่ะหลุดนะคะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ดับของเราค่อนข้างจะแม่นอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้พลาดแล้วก็ของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าพลาดน้อยมากนะคะต้องบอกเลยนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ ถ้าไม่เชื่อถอยคลิปไปดูเลยค่ะ <laughs> นะคะสำหรับเลขดับบน งวดนี้นะคะออก56เราสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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 นั่นเห็นไหมคะดับของเราเอาอยู่นะคะเรามาดูงวดนี้กันดีกว่าเนาะสำหรับงวดนี้นะคะสองอาจารย์ต่ายเนาะนะคะ ก็จะมี 01 12 74 98 04 45 72 31 48 00 14 แล้วก็ 81 ค่ะ ลองแคปหน้าจอดูเนาะ1 2 3 แคปเจอ1 2 3 แคปเจอ1 2 3 แคปเจอโอเคอาจารย์ว่าน่าจะทันนะขออนุญาตวางแล้วนะ นะคะ ก็ช่วงหลังก็จะมีคนมาให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์เยอะมากอยู่พอสมควรเนาะนะคะว่าเบอร์ที่ใช้เป็นอย่างไรนะคะบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่เคยถูกหวยเลยก็มันมีเลขอันตรายเกิดขึ้นนะคะเช่นเลข27นะคะ เป็นคู่พัดภาคเนาะเหมือนจะได้เหมือนแทงบนลงล่างแทงล่างขึ้นบนเฉียดไปเฉียดมาอยู่ตรงนั้นนะคะรวมไปจนถึงหนี้สินเข้าไปร่วมด้วยแล้วก็ดาวมฤตยูตัวนี้น่ากลัวที่สุดนะคะมันบอกว่าอะไรเขาบอกว่าทายอาเพศทายมฤตยูก็จะส่งผลให้เกิดอาเพศเกิดขึ้นอาเพศเรื่องอะไรล่ะก็ต้องกลับไปดูในเบอร์ว่าอาเพศเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องของการเงินหรืออะไรเรื่องอะไรต่างๆเขาว่าไปเนาะบอกได้เลยว่าแม่นเวอร์ <laughs> นะคะวิเคราะห์ฟรีค่ะไม่มีวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้ฟรีไม่มีเสียสตังค์เนาะนะคะแล้วก็อยู่ที่คุณว่าคุณอยากจะให้อาจารย์วางเลขให้ไหมถ้าอยากให้ก็ ทักได้นะคะไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเนาะอยากให้มีโชคลาภอยากให้ชีวิตปรับเปลี่ยนตัวเองเกิดขึ้นนะคะว่างั้นเลยเนาะ แล้วก็สำหรับสมาชิกท่านใดอยากเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายนะคะก็เพียง บูชาหิน1เส้นนะคะก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลด 70% ได้สูตร1ฟรี1สูตรเอาไว้เล่นหวยได้ทุกงวดค่ะนะเข้าทุกงวด3ตัวด้วยไม่ใช่2ตัวนะคะอย่างนั้นเลยเนาะก็อาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีนะคะทำไมต้องใหม่เศรษฐีเพราะว่าเราจะเห็นเรื่องของตัวเลขขึ้นหลังจากท่านเอาไปบริกรรมคาถาสวดมนต์แล้วตามที่อาจารย์ให้ไปเนาะนะคะเพื่อ บริกรรมทำไมล่ะเพราะว่าเป็นการยืนยันว่าอันเนี้ยของฉันไม่ใช่ของอาจารย์ต่ายนะ เนาะนะคะแล้วก็ Tiger Eye นะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภเพราะมีพี่ปีเสียเข้าไปร่วมด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นหินถูกหวยค่ะนะคะตรงกลางจะมีไพไลท์เพื่อ เป็นไพไลท์หมายถึงหินดูดซับโชคลาภเนาะแล้วก็หินถูกหวยสำหรับคนที่มี พฤติกรรมหรือว่าการเสี่ยงโชคที่ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็เอาตัวนี้ไปกระตุ้นนะคะประมาณนั้นเนอะหรือจะเป็นหยกน้ำผึ้งนะคะทักไลน์เข้าหาอาจารย์ได้เลยนะคะหมายเลข 0815915987 0815915987 หรือจะติดต่อเบอร์เดิมก็ยังได้อยู่นะคะ 0909282626 นะคะ ID Line 635915 เช่นเดียวกันค่ะนะคะทักเข้ามาแล้วก็พิมพ์คำว่า ขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเอกสารแล้วก็รูปอะไรต่างๆให้ไปดูไปพิจารณาเนอะหลังจากเสร็จแล้วก็ จะได้ VP ถ้า3เส้นคุณจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย20งวดนะคะได้ส่วนลด 70% ได้ทั้งสูตร1และสูตร2สำหรับมีเลขเบิ้ลเลขหามนะคะโอเคก็จะใช้เวลาเยอะและอาจจะต้องบายนะคะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ค่ะอ๋องวดนี้นะคะอาจารย์เตี๋ยวฝาก ฝากเลขมาให้เพราะว่ามี FC นะคะ บอกว่าอาจารย์งวดนี้ไม่มีเลขของอาจารย์เตี๋ยวหรอ อาจารย์ก็เลยจัดให้ค่ะนะคะเดี๋ยวจะไปลงในคลิปของเลขเด็ดตาทิพย์ให้เนาะนะคะจบเลยทีเดียวนะคะโอเควันนี้บายนะคะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆ